นี่ครับผมนะ ถ้าได้ตำนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆเลยครับผม เอฟ ซี นะก็นี่จะเป็นการทารอบแรกนะครับผมเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีดาดฟ้านะครับผม ก็พยายาม กบ รอยต่อนะครับผม รอยร้าวนะครับผมที่สามารถน้ำสิซึมลงได้นะครับผมที่จริงเรามีหลังคาแล้วอันนี้มันก็จะเป็นการร้าวตั้งแต่โดนแดดโดนฝนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นพญาพ่นค่อยมาเห็นหลังคาให้นะครับผมเนาะ พอมันบ่มีหลังพอมันมีหลังคาแล้ว การเสื่อม สึกหรอมันก็ ลดลงนะครับผมผมก็เลยสิมาทาสีทับนะครับกันซึมอันนี้กับกันแค่น้ำสาดนะครับเออแต่ก่อนนี้มันก็จะฝนตกลงมาเต็มๆนะ แต่ทีนี้ก็เราก็มา ทาสีนะครับผม เขาจะรับประกันห้าปีมาเนี่ยไม่รั่วไม่ซึม <laughs> แต่คนทำจะซึม นะครับนี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อกันนะครับเนาะ เบิ่งต่อกันเนาะ สวัสดีครับผม นะครับผม พบกับผู้บ่าวบ้านนาอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เอฟ ซี ตอนนี้นะครับผม รถดิน กำลังมาเท นะครับ สิเทดินอีกประมาณสามรถนะครับเพราะว่าอันนี้ที่มาเทไว้นี่เจ็ดรถแล้วก็จะดันลงไปข้างล่างนะครับผม สิปรับพื้นที่สิปรับระดับ ลงไปข้างล่างนะครับผมเนาะ ก็ให้มันเท่าๆกันกับระเบียงนะครับให้มันเท่ากับระเบียงข้างล่างนะครับผม เอาดินให้เท่ากับเสมอกับระเบียงด้านล่างนะครับ รถดินมาอีกแล้ว อันนี้ดินอยู่อยู่หน้าวัดเด้อนี่เด้อ ครับเทดินอีกแล้วนะครับผม พี่น้องนะครับผม เอฟ ซี เมื่อกี้ไปยกเสาออกโอ้ นะครับผม เทดินนะครับเทดินเทดิน <coughs> พอดีเสียเอาดิน นะครับผม ดินมาทำเป็นที่เพาะปลูกนะครับเป็นดินนะครับไม่ใช่หินนะ เอฟ ซี เป็นดิน เพิ่นมาเทดินให้อีกแล้วหนึ่งคันรถนะครับผมนะ เป็นสองคันรถแล้วเมื่อนี้ เมื่อนี้แค่สามรถนะครับผมตามงบประมาณนะครับ นี่กับผู้บ่าวไทยบ้านกับรายงานได้ครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ก็ นะครับเมื่อกี้เขาเจ้าก็เทดิน อยู่ข้างล่างอันนี้ก็งานทาสี นะครับทาสีข้างเทิงดาดฟ้าด้านบนนะครับผม ดาดฟ้าด้านบน นี่แหละครับผมชิดเป็นคนเท่าๆก็ได้ทาสีเทา นะครับ ก็ได้ทาสีเทา นะครับ นี่นะครับก็ได้ทาสีเทา นะครับผมพ่อก็เบิ่งอยู่ข้างล่างพ่อยาทนก็ไปนั่งเฝ้าให้อยู่ข้างล่างครับผม พ่อก็ไปนั่งเฝ้าให้อยู่ข้างล่างนะครับเนาะ นี่แหละครับผม พูนพ่อยาทนนั่งต้องย่องเฝ้าเบิ่งดินให้นะครับผม นะครับ เอฟ ซี ครับ เท่านี้กัน ผมมีเงินจ่าย ผมมีเงินจ่ายค่าดินนะครับผมเข้ากันนี้กันไป นะครับ เอฟ ซี นะกันนี้ก็ นี่นะครับผมเนาะฟึบมานะครับผม ถ้าในเหลียวอยู่เด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวจะท่าต่อกันเด้อ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างค่อยๆปรับปรุงแก้ไขนะครับผม นะบริเวณบ้านนะครับผมเนาะ นะโอเค เดี๋ยวผมเฮ็ดต่อกันเด้อ เอฟ ซี มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับผม รถมาอีกคันแล้วนะครับ มันมาอีกคันแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็ครบนะครับผม นี่ก็ขั้นที่สิบ เพราะว่ามาเทก่อนหน้านั้นนะเจ็ดคันนะครับผมมาวันนี้สามคัน นะครับ ก็ได้ เอา <laughs> เออได้คันหนึ่งแล้ว เราก็ต่ำท้ายรถข่อยเด้อ ว้า ครับผม ครับผมครบแล้ว นี่ครับ เอฟ ซี นะครับผมก็ เราก็ทำตามความฝันของเราไปเรื่อยๆนะครับความฝันความตั้งใจ นะครับงบหน่อยก็ ลดละสามร้อยครับ <laughs> นะครับผมเส้นพร้อมนะครับผมเส้นพร้อมนะครับผม นะ รถละสามร้อยเส้นพร้อมนะครับผมผมจิใจแค่สามรถ มื่อนี้สามรถผมเห็นแค่สามรถนะครับอีกที่เหลือเจ็ดรถเนี่ยผมบ่เห็นนะครับ เออผมซื้อว่าเป็นดินของผมนะครับเอามาเทใส่นี่นะครับ นะ ก็ เฮ็ดตามความฝันเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็สิตั้งเสา ตั้งเสานะครับผมตั้งเสาอยู่ในน้ำแล้วก็ เวลาน้ำขึ้นมันก็จะเป็น ระเบียงนะครับเป็นระเบียงลงไปนะครับแต่ว่าดินตรงนี้ก็จะให้น้ำเข้ามาเอ้ยตรงนี้จะไม่ถมนะครับจะให้น้ำเข้ามาให้น้ำเข้ามาเพื่อที่แบบเป็นที่พัก ของปลา นะครับผมแล้วก็ตรงโน้นก็จะถมลงไปแค่ เอาแค่ระเบียงนะครับเอาดินดินตรงนี้ก็จะดันลงนะครับดันลงไปทางโน้นนะครับ นะ ดันลงไปทางผุ่นนะครับผมเพราะว่า เราจะทำแค่ระเบียงเป็น เป็นเป็นเป็นพื้นที่ไว้สำหรับ ทำสวนหรือไม่ก็ ปลูกต้นไม้นะครับผม ปลูกต้นไม้ปลูกเฮ็ดสวน ทำสวนปลูกต้นไม้ปลูกเอียงไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็ค่อยๆปลูกค่อยๆหาต้นไม้ต้นอะไรมามาใส่ให้มันเป็นร่มเป็นเงาระเบียงตรงนี้ก็จะเป็นร่มเงา นะครับผม ต้นไม้แต่สิปลูกไว้ไกลๆบ้านอยู่ดอกเพราะว่า อ่า เพราะว่า อืมถ้าเอามาใกล้บ้านเกินยุงมันจะเยอะ ตรงนี้ก็ต้อง มันมีปลาอยู่มันคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่า ยุงเขาจะไม่เยอะแต่ว่าต้นไม้ต้องปลูกไว้ห่างๆบ้านสักนิดนึงเพื่อไม่ให้ยุงมันเยอะนะครับผมเนาะ ปลาพวกนี้ก็ขึ้นอีกแล้วครับปลาหญ้า โอ้เขาเจ้าสิมาเกี่ยวยามไหนเนาะบัดนี้เนาะหญ้าเนาะ มันสิมาเอาบ่เนาะหญ้าเนาะว่าเอานี่ทางตัดถิ่มบ่ได้นี่ นะครับผมเนาะ เอ้ยนะครับผม เอฟ ซี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม